มันบ่ได้ชดเกี่ยวแกงหวาย
สำบายดีพี่น้อง สำบายดีตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ย อยู่เถียงนาหาก็มาฮอด มาดำนาแล้วพี่น้อง
แกงหวายแกงมือใส่ไก่
กำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ทำไมเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย
เก่าแกงใส่อี
สำบายดียามเช้าๆเด้อพี่น้องเด้อ ตอนเช้าๆบรรยากาศก็คือเก่าพี่น้องเอ้ย
เย็นๆเนาะ
มันเย็นอยู่ แต่ตื่นเช้ามาน่ะแดดโผล่แล้ว
อุ้ย น้ำขาวแถวนี้เช้า
คือว่าคือสุกเค็มขึ้นมานะ
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องเว้ยทุกคน สบายดีพี่น้อง มาดำนาพี่น้องเอ้ย
น้ำเต็มไหอยู่บ่สุ
ไม่ใช่
เต็มอยู่น้ำในไหน่ะ
บ่มีนะ
กินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย
กินข้าวซะก่อน กำลังเฮ็ดกินหยังบ่ฮู้ ไปเบิ่งซะก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ย
สุกที่ใส่ผักติ้วจะมาแหละ ใส่ซ้ำ
แกงไก่ใส่หวายพี่น้อง
ไม่ได้ใส่นะก็ได้ ใส่ตู้นะ
โพดเติงแล้วเนี่ย
โพดไก่แล้วกูเอานี่ลงน้ำหลัง
เป็นตาแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
ยานางตำเสียลูก แกงหวายใส่ยานาง
แต่มันตัดความขม แกงหวายมันจะออกขม
ว่าบ่เคยได้กินแกงหวาย
บ่ เคยได้กินอยู่ ข้าวแกงใส่ไก่ น้อยหนึ่ง เอาสังเกตว่าใส่ยานางบ่
บางคนเขาก็ใส่
กดแล้วพี่น้อง ผักอีตู่จังหน่อย ผักอีตู่ลง หอมกุ้ม
ใส่ยานาง แนวมันหวาย
โอ้ย แดดส่องไป โอ้ย จับก็บ่อยากอยู่โทรศัพท์ก็ แดดก็มาเลย อ่อมหวายใส่ไก่ หรือว่าอ่อมไก่ใส่หวาย ก็สิคล้ายๆกันนั่นแหละพี่น้อง
กินกันไปผ่านหน้าลูก พอดี
ตะเพียนสิหาหน่อไม้มาแกงพี่น้องเอ้ย อยากกินแล้ว
ห่วงก่อน
กินข้าวพี่น้องเอ้ย กินข้าว
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
เด้อพี่น้อง
กินข้าวเช้าก่อนลงดำนา
ปั้นก่อน ปั้นขึ้น
โอ้ย ข้าวคือเหนียวแท้วะ
โอ้ บ่ได้มีข้าวเย็นได้หาคุณเฮิง เฮิงเลย
กินเช้า
ข้าวสุก โล
ยังแซ่บอยู่คือเก่า หมกปลาแดก
หมกปลาแดกแต่ว่านี่พี่น้องจ๋า
เฮ็ดให้อิ่มเบิดคืน
อิ่มเบิดคืนนี้
มีแต่ปัง ขนาดจะมาให้ด้วยวะ
ไป
เตียง
ยังมาอีกบ่เมื่อคืน
มันก็เมื่อเด้อ
อืม
มันช่วงมึงรับนะก็เมื่อ มานำกันอีกเมื่อไปนอนปัง เมื่อลบมายังอีกเลยวะ เมื่อไปส่งแล้ว ไปนอนปัง
แซ่บเด้อแต่ไก่แค่วาย
อืม
ไปน้อยๆมัน เนี่ย
มันติดปากเลย
มันจุดปากเลย
ดีๆกับพี่น้องเลย แดดก็มาแต่เช้าก็ดอก
ปลาผวายต้นเนาะ ปลากกไว้
วายเขาจะขอบกันนะ
อันนี้บ่จักเขาเห็นอันนั้นนะ ขอบนะ
ไก่ตัวนี้แหละ
ทีนี้ก็กินไก่น้อยพี่น้องต่อไปก็กินไก่ใหญ่แล้วฮะ
หนูละ
มันก็ทุนนะแม่
มันเอามา
เออ
ไปคุย
ว่าลงมาที่สิยิง
เอามาแล้วเอามาแล้ว
ที่จะมากระพบแล้ว
เจ้าขึ้นพื้นมันสิโดดแล้ว
มันหยานเด้
อ่ะ
นี่
เบิ้ง กูเก็บ
คนเจอ
นี่ผมไม่ลูกกระโดดเลย
แกมันลุก
เจ้าไปเสีย
กินมันหายเบิดไปแล้ว กินมันไปเบิด
มุกเพิ่งว่ามุกยังเป็นตอนมันยังจำได้ มันเปื่อยก้อนเปื่อยฮะ เปื่อยไปแล้ว
ยำมันนะ
แล้วมันบ่ชุกบ่
หายพันความหอนเวลา
มึงรีบมันออกมาแล้ว
ไปส่งเพื่อนบ่
มันขำ
เขาที่บวง
เลย ลงที่คำ
ช่างก็ยืม เพื่อจะเอามา
คือไม่ไข่ปลา ปลาไม่ไข่
เออ
อย่าลืมเดี๋ยวมึงเนาะ
ครับนี่ยัง
นี่ไม่ใช่เนาะ
ครับนี่ขนาดนี้
ลูกไปนะ
ลุยกับลูกเราเนี่ย
เออลุย
แล้วมันก็แซ่บเนาะ ลูกต้องคนหนาแกง
แกงที่อื่นก็แซ่บนะ
มากินเออ
ไม่ได้กินมือ
กินได้อยู่ทำบ่ได้ เป็นเรื่องนี้ต้องต้ม
เหยียดขากระดูกเด
ต้มให้เปื่อยแล้ว
เป็นอย่างนี้แม่ได้กินด้วยป่ะ ไปกินอื่นด้วยไหม
หืม
ไปกินอื่นด้วย
กินอีกกินอย่างพิษ เพื่อนไหนเป็นขั้นกว่า กินอื่น
จะไปกินไก่กันสิบ่ได้เลย
เออ
เฮานะ เป็นประดง
เจ็บตา
ยกเข่า ทั้งสองขาง อยากกิน อดบ่ได้ อันยังแต่วันน้อยๆนี่ก็เป็นค่ะว่ะ
ไม่
กินยำใดกว่ายำนั่นฮะมาสังเกต
พิษพยาธิ อืม หายกันยังนอกวันนอก
ประดงเข้ามากินสัตว์ปีกเนาะ
ไม่ให้กิน ลูกเก่า ลูกใหม่ ไม่เขาก็บอกให้กิน
มากิน
มันเป็นยังไงมันบ่เคยเป็น
พิษ ลูกเก่าพิษได้ ประดง ก็จะบอกมันมาลำ
พี่จะว่าเหตุการณ์
พิษ
เป็นอะไร
ห่วยมันก็เจ็บหูเจ็บตาแล้วเนาะประดงขึ้นตา
เจ็บ
มันก็บ่อยากได้เพิ่น
อันนี้ลงข้าวกินได้
นี่คือแห้งหมอบ่นี่
ฮะ
คือจะกินน้ำหอม
บ่อย
แม่นเด้บ่ได้ขลุ่นนะ บ่ได้ขลุ่นนั่นกระเบือแม่นนะ น้องบกปลาปลาเขาไปจ้ะ
ยัง บ่อนมันน่ะบ้าใหญ่เลย ปลาหยัง
บ่ขอฮะ
บ่ขอจะมันฟองแห้งแฮะ
อืม
ยังจะได้ต้มสมอยู่ เนี่ยมันคือแล้วเนี่ย
ไม่ใหญ่หรอกยังสองแค่นั่นสิสั่งว่า
คือบ่ใหญ่ใช่ไหม
เที่ยวไปแรงแซ่บมันก็แซ่บนะ
เด็กหนามันสิ
ไก่ตัวหน่อยเรียกว่าไก่มันไข่มา
ไอ้ตัวน้อย มันหากับแม่หากับผัก พอดีมันนะไก่นะพอดีแซ่บ
สับตัวนะ
ฮะ โอ้ตัวนั้นบ่ยังกว่าหัน มันเขาแม่นะห้าง แม่มันผัก จะเขียวหรือบ่คนทำ
ไม่ใช่
แต่มันเสียใช่ไหมห้าง
เป็นผม
ผมผล ปิดไปจ้ะ แต่แม่จี้มันสิไหลไป
นะคะ อะไรข้างบ่
แต่ใบคำอ่อน
มันได้ลายอยู่ไว้แต่ละลำ
เงาค่ะ
นี่ก็คลายลาย
มันอันนั้น
กองกองคือกันอยู่
อยู่หน้าตาหลงนะ
ยอดมันน่ะมันจะแข็งแต่ได้แต่ครึ่งเดียวมันก็ลุ่ม มันกลาง
ยามคืนบ่จ้ะ ยามคืนไรคืนสูแสบ สองคืน
นี่ก็มาบ้านเนี่ย น่าจะตลาดดงเลย
ไปหอดตาลง
มันพาป่า
มันก็จะแข็งแล้วของตัวมันสิเกาะตัวมันสิเขาจะเอาไปขอบมันนะปลายมันนะ
พาป่าไปอย่างไร ลงหมอกว่า
เดี๋ยว35ไปจ้ะมองละ35
อืม
แซ่บพี่น้องเอ้ยกินแกงไก่
บ่ค่อยกินพี่น้องเอ้ยแกงไก่สวาย ลืม
ครั้งแรก ครั้งแรกบ่นี่ นั่นก็แกงค่ะ
ก็ซิมน้องเขาอยู่แต่ก่อน
หาแกงเองบ่ได้แกงเสือบ่ ยังบ่ได้แกงให้ไหว
เขาแกงในงานน่ะ เขาแกงลายได้มันบ่ค่อยใหญ่
แม่แกงกินแต่ยังน้อยสิ
บ่พอพริกพอเกลือ
อันไหน
ว่าแกงเขากินแต่ยังน้อยพู้น
แม่แกงกินแต่กี้ค่ะ
เขาก็จนลืมข้าวแล้วขนาดนั้น
แม่เอ้ยจะลืม แกงเองก็บ่ได้แกงเลยเด้ ตะกี้ก็เห็นแม่แกงแต่ก็เบื่อใส่ยะนาง คือว่า
ลืมข้าว
ถ้าก็จะมาแกงอีกมื้อนี้แหละ
เดี๋ยวว่าแกงให้เขากิน
บ่ได้แกง
แม่เจ้าแกงให้กิน
แม่
คนละเรื่องได้เลยแล้ว
ก็แกงให้กิน บ่ได้เคยเอาไปหาวายมาแกงอยู่เสือ พระเจ้าไปขุดไปขี่รถไถอยู่บ้านน้องแตะบ่ได้บ้านน้องเขาจะเผื่อ นี่แต่เขาเมียบ่อินได้ไป
อืม
พระเจ้ามันเป็น ห่วยเต็มรถไถหลังไป บ่ได้เคยไปจะเสือ ยันบ่ไหวและสบายมันมวยของหลินเด้อ จะได้หัวหนึ่งจับตบตึ้งก็บ่จะขาด
อืม
เป็นยังอยู่ที่ไปซื้อนะ
แก้
หึ
เดี๋ยวมันซื้อให้มาค่ะ
บ่ซื้อ บ่ได้เขาหั่นใหญ่เด้
อันนั้น ตั้งแต่นำแล้ว อิ่มแล้วพี่น้อง
อิ่มเลยพี่น้องเอ้ย ไปเลยได้ พ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย ไปเลยได้
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องอะไรเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชม ไปแล้วพี่น้อง แดดส่อง
ลุกด้วย ไอ้ ลุกด้วย ลุกด้วย